ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ก็สวัสดีเพื่อนๆในช่องคุณทาโร่กันด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการแบบว่าเล่นไปแล้วก็พากไปเลยนะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อาจจะมีแบบงงๆบ้างหรือว่าอะไรบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีแบบเวลาที่เราเล่นไปด้วยแล้วก็
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
พูดไปด้วยเนี่ยมันอาจจะเสียสมาธินิดนึงนะครับ ทีนี้เรามาดูที่การ draft กันก่อนนะครับ ว่าผมเนี่ยจะ draft ยังไงแล้วก็จะเลือกตัวยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็คือการกดโซโล่นะ อย่างที่บอกไปนะครับ ID นี้นี่เราจะโซโล่อย่างเดียวจนกว่าจะ Supreme เลยนะ ก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเล่นเป็นวีล่าไวโอเลตนะครับโอเมนทีมเรานี่ก็น่าจะหยิบมา combo กันนะครับ ตอนนี้ผมเนี่ยมีตัวเลือกไม่เยอะหรอกเห็นไหมมีตัวเลือกไม่เยอะนะครับ ผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราเล่นเป็นด้วงแล้วกันนะครับ
ทีมตรงข้ามเป็น
เพราะว่าคลิปนี้ตั้งใจว่า นะครับคลิปนี้ตั้งใจที่ จะมาอธิบาย เรื่องของการแบบดึง map ของ jungle นะครับ ว่าเอ้ยเราใช้ map ในการเล่น jungle ยังไงนะครับ เพราะว่ามีคนเนี่ย ดูคลิปล่าสุดนะครับเซฟิตเนาะ ก็ได้คอมเมนต์ถามมานะครับ ก็เดี๋ยวผมทำให้นะครับ จะได้แบบว่าเผื่อน่าจะมีหลายคนที่ยังไม่เข้าใจตรงนี้เยอะมากๆ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับ ถ้าเป็นน้าแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดผมมีเงินมากพอเนี่ย น่าจะคุมเกมนี้ได้นะครับ
เหลืออีก 10 วินาที
อ่ะยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดูในเกมกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
สู้
โอเคครับสำหรับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้เล่นเป็นโนเมน roam นะ แต่ว่าไม่ออกของ roam นะครับ <laughs> ไม่รู้ยังไงเหมือนกันเนาะแต่เข้าใจได้นะว่า rank Diamond เนี่ยมันก็อะไรแบบนี้แหละนะครับ ใครที่ติดอยู่ rank นี้นะเดี๋ยวมาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็ทำการฟาร์มแบบชิลๆนะครับ แบบไม่ต้องรีบนะ ค่อยๆฟาร์มค่อยๆเล่นไปนะครับ carry 2เลยนะฝั่งนู้น Diamond คือ Diamond ประมาณนี้จริงๆนะครับ มันจะแบบว่ามันจะค่อนข้างมั่วกันนิดนึงอะ แต่ทำไงได้อะก็ บางคนแบบว่าเอ้ยคุณ smurf มาเล่นอะไรเงี้ย คือผมอะตั้งใจมาทำคลิป คือแบบโซโล่ไป Supreme ตั้งแต่ rank Bronze อะไรเงี้ยนะครับ เพื่อแบบว่าใครที่แบบติดอยู่เนี่ยจะได้รู้ว่าเอ้ยมันโซโล่ขึ้นไปได้นะไอ Supreme เนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ แค่แบบว่าเข้าใจแล้วก็แบบได้พิสูจน์ไปด้วยเนาะว่าแบบวิธีการเล่นของผมเนี่ยมันได้จริงๆนะ
โหดเกิน
แบบไม่ได้แบบว่าอวยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ย โหเริ่มเกมมาทีมเราก็โหดเอาเรื่องเลย 5-0 แล้ว แต่พอเล่นไปพูดไปแล้วมันโฟกัสเกมได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่เนาะอาจจะมีเงียบบ้างนะครับ หรือว่าเสียงลมเข้าบ้างนะ พอดีใช้ไมค์หูฟังอยู่เลย <laughs> แต่ถ้าเกิดแบบว่าอยากให้แบบช่องเติบโตหรือว่าพัฒนาไปด้วยก็สามารถสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ แล้วก็แบบเข้ามาคุยกับผมได้หรือเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะ แล้วก็เดี๋ยวด้านบนนะครับ เราน่าจะแบบ
ป้อมเลน
ต้องเล่นนะ
Dark ของเราถูกโจมตี
อยู่ที่เพื่อนจะเล่นไหม ถ้าเพื่อนไม่เล่นเนี่ย ผมก็แวะไปที่มังกรนะครับ แล้วเพื่อนก็เล่นไปได้ไปนะไม่เป็นไร เนี่ย jungle เราก็เล่นประมาณนี้นะครับ เรามั่นใจว่าแบบจังหวะนี้เราตีมังกรได้เราก็ตีรอได้เลยนะครับ แล้วเราก็เนี่ยไปเก็บวีล่านะครับ ไม่ยากเนาะ หรือยากอยู่ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ wave ตรงนี้นะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ผมคิดว่า roam แล้วก็ carry เราเนี่ยน่าจะ smurf มาด้วยกันนะครับ เพราะดูจากการเล่นเราจะรู้ได้ทันทีเลยเนาะ เนี่ยเราก็ฟาร์มวนไปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะสอนวิธีการฟาร์มไปด้วย แล้วก็ไล่ฟาร์มนะครับ ไล่ฟาร์มไป จริงๆถามว่ามันออกไปไล่ kill ได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าถ้าตาม timing เราต้องฟาร์มแบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็ต้องฟาร์มแบบนี้เผื่อแบบอยู่ๆเกมมันเสียขึ้นมาอะไรเงี้ย เราก็ยังแบบอยู่ใน timing ของเราใช่ไหม เราฟาร์มวนไปนะครับ ตอนนี้ buff แดงผมหายไปแล้ว
An enemy has been defeated.
โอเมนเจ็บนะครับ น่าจะมีโอกาส warp อยู่หลังป้อมเยื้องๆหลังป้อมนิดหน่อยนะ ไม่ warp ตรงนี้นะครับ เป็นไปได้ว่าจะอยู่ตรงนี้ ไม่อยู่อ้อไปนู่นเลย อันนี้มันเหนือความคาดหมายเราชัดๆ หรือว่าการอ่านเกมปกติจะไม่สามารถใช้ได้กับ rank นี้หรือเปล่านะ โอ้โอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ซวยแล้วแบบนี้ ไม่ได้ฮะ แสดงว่าโอเมนนี่เล่นเป็นนะครับ เพราะงั้นเรารู้แล้วใช่ไหม เราก็ต้องระวังโอเมนนิดนึงครับ ตอนนี้ผมว่างมากๆนะ สิ่งที่ผมจะทำก็คือการเอา dark นะครับ เรารู้แล้วว่าทีมเราเนี่ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
smurf นะตอนนี้
super creep กำลังถูกส่งออกไป
คือเรารู้แล้วว่าทีมเราอ่ะไม่ใช่ diamond ทั่วไป <laughs> ที่เราเล่นค่อนข้างแบบ เล่นง่ายนะครับ เนี่ยมีการแบบรักษาระยะ ซึ่งปกติ diamond จริงๆเนี่ยเขาไม่ทำแบบนี้นะ อีกทีมเนี่ยก็น่าจะสู้ยากพอสมควรนะครับ
You have defeated an enemy.
โอ้เกมนี้น่าจะ <laughs> ไม่ได้แนะนำเรื่องการคุม map แล้วแหละ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะ ดูจากทรงแล้วนะครับ แต่ผมก็จะพยายามลงคลิป เพราะว่าผมอยากให้เพื่อนๆเห็นพัฒนาการของ ID นี้ด้วยนะครับว่ามันไป rank ไหนแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ หรือแบบใครจะเข้ามาส่องก็สามารถเข้ามาส่องได้เลยนะ ชื่อ ID คุณทาโร่เลยนะครับ เราเข้ามาส่องเข้ามาดูเกมได้เลยนะ คือโซโล่จริงๆนะครับ จะได้รู้ว่าเอ้ยโซโล่นะเนี่ย แล้วเกมเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนะครับ จะได้เห็นเนาะ ก็ผมก็จะฟาร์มวนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นเพื่อนโดนปุ๊บ เรามีจังหวะมาเติมแล้วก็มาเติมครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องเร่งจังหวะของตัวเองนะ เวลาที่เราเล่น jungle อ่ะ หลายคนเนี่ยชอบมากเลยว่าผมเพื่อนบวกกันอยู่แล้วแบบ เราจะออกจากป่ามาเพื่อแบบ เพื่อช่วยเพื่อนอะไรเงี้ยไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเราแบบไม่ได้อยู่ใกล้จริงๆอ่ะหรือแวะมาได้จริงๆอ่ะเราไม่ต้องพยายามมาก็ได้นะครับ
Tower.
เราก็รักษา timing ของเราไปนะ
Your team has destroyed.
เดี๋ยวผมก็ฟาร์มอยู่ใน timing ของผมนะครับ ตอนนี้เงินก็มา 3,900 แล้วนะ
โจมตี
ทางที่ก็ไม่ได้ออกไปเล่นเยอะนะครับ แต่ว่าเงินเราก็เยอะนะ
Your tower has been destroyed.
แล้วเดี๋ยวผมจะไปเก็บแวนด้านบนนะครับ เพราะว่าแวนนี่ค่อนข้างเหิมเกิมกันไปแล้ว แล้วมาแล้วครับจังหวะนี้ครับเหยียบไปเรียบร้อย จะรอดยังไงอะ ก็ประมาณนี้เล่นวนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวฟ้าเราจะเกิดนะ แต่มันยังไม่เกิดนะครับ เรามีเวลาปุ๊บเอามังกรต่อได้เลย timing ของ jungle คืออะไรครับ ก็คือการ timing การฟาร์มนั่นแหละ ก็คือดู buff ตัวเองนั่นแหละครับ พอ buff เราเกิดปุ๊บแล้วเราวนมาฟาร์มได้พอดีเนี่ย แปลว่าเรากำลังฟาร์มได้แบบตาม timing ของเรานั่นเองนะ เห็นไหมพอ buff ฟ้าผมเกิดปุ๊บผมก็ได้มาฟาร์มเคลียร์ wave ตรงนี้ปุ๊บ
Destroyed a tower.
เคลียร์ wave ป่าของเรานะครับ เพื่อนก็บวกไปนะ หน้าที่ของเพื่อนเขา ซึ่งเราเป็น jungle ไง เราก็ยังต้องแบบฟาร์มอะไรพวกนี้อยู่นะครับ เนี่ยนะครับ พอเราฟาร์มปุ๊บมันจะค่อนข้างพอดีเนาะ buff แดงก็จะเกิดมาปุ๊บเราก็ฟาร์มต่อ
An enemy has been defeated.
นะครับ นี่เราก็ฟาร์มมาจนถึงตัวนี้ก็ได้ หรือแบบทิ้งตัวนี้ไปก็ได้นะครับ แล้วทำอะไรต่อครับ เราเห็น wave ด้านล่างต่ำแล้วก็เคลียร์ต่อเลย นะครับ แล้วทีนี้อะไรครับ Dark Slayer จะเกิด เพื่อนคุมอยู่ตรงกลางนะ แต่จริงๆเกมนี้จะไปได้บวกก็ได้นะครับ แต่ให้ดู timing การฟาร์มนะครับ ว่าฟาร์มประมาณไหนเนาะ มันจะเหมาะเจาะพอดีครับ ถ้าเราคุม timing ของตัวเองได้ดีมาก ทีนี้เรามีเวลาว่างเราทำอะไรครับ เพื่อน fight อยู่ใช่ไหม ก็ทำอะไรครับเรานี่เลย
Destroyed a tower.
แล้วเราจะได้นะครับ เราก็ได้ป้อมด้านล่างนั่นเองนะ ทีนี้พอตีแค่นั้นพอครับ เพราะว่าเดี๋ยว creep ตีก็น่าจะแตกอยู่แล้ว เราทำอะไรไม่ได้ครับ เดี๋ยว timing เราเนี่ยฟาร์มฟ้ามาก่อนใช่ไหม เราก็มาเล่นทางด้านบนรอครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่เราจะได้วิ่งเข้าฟ้าของตัวเองได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ แล้วเราก็เดี๋ยวไปตัด wave ตรงนี้นิดนึงครับ อันนี้ก็คือการดึง map แล้ว เราก็เริ่มดึง map ดึงอะไรแล้วครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหม map ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเราสูงมากๆนะครับ ทั้งที่เพื่อนเรา fight ตลอดไม่ได้แบบ เคลียร์ wave อะไรกันเลยใช่ไหม แล้ววนมาพอดีเลยใช่ไหมครับ เรามาฟาร์มฟ้าต่อปุ๊บ เนี่ย timing การฟาร์มนะครับ ประมาณนี้ แล้วเราเข้าแดงต่อครับ เพื่อเรา fight ต่อเห็นไหม แต่สังเกตไหมว่าด้านบนเนี่ยเกิดความได้เปรียบอะไรบ้างครับ wave ก็ดันใช่ไหมเพื่อเราแลกชีวิตไปนะครับ ผมทำอะไรอ่ะ ผมเก็บ dark ต่อ เนี่ยผมก็ไม่ได้ fight อะไรมากนะ ผมก็เล่นตาม timing ไปนะครับ jungle มันต้องเล่นแบบนี้แหละ ไม่งั้นมันก็พังกันหมดอีก ไม่มีคนทำไม่มีอะไรเลย แล้วเราว่างครับช็อตนี้เราก็อาจจะหาทำนิดนึงครับ แวะมาทำหน่อย
เรียก Dark Slayer
ผมโดนจุกไปไม่เป็นไรครับ น่าจะได้
Legendary.
ก็น่าจะจบแล้วนะครับ ง่ายไหม แต่ตอนนี้เราเพื่อเรามันไอ้นี่ด้วยแหละ <laughs> แต่โดยรวมแล้วเพื่อนๆจะเห็นนะว่า timing การฟาร์มมันเป็นประมาณไหนนะครับ มันจะวนทุกอย่างมันจะวนพอดีเราต้องดูด้วยนะครับ ว่าเราจะฟาร์มยังไงเนาะไม่ใช่แบบว่าตะวี่ตะบันจะเล่นอย่างเดียวจะบวกอย่างเดียวโดยที่เราไม่ได้สน timing หรือหน้าที่ของเราเลยนะครับ ถ้าเกมนี้ผมไม่ไปดันบ้านหรือว่าไม่ไปเคลียร์ wave ไม่คอยทำนู่นทำนี่ให้ ไม่คอยเอา dark ไม่คอย หน้านี้ให้เนี่ย ผมบอกเลยว่าเกมมันจะจบช้ากว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็จะ Diamond 4แล้วคะแนนที่5ก็ไม่เป็นไรนะ ก็คือแบบ เราต้องไปทำหน้าที่ตรงนั้นอะเราเลยไม่ค่อยได้ fight นะครับ แต่ถ้าสังเกตนะ สกอร์เราก็ไม่ได้แย่นะครับ เห็นไหม การเงินเราก็เยอะนะครับ โดยสุด เห็นไหม การเล่น jungle ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดดึงไปเรื่อยๆดึงไปเรื่อยๆแล้วเพื่อนเราเสียเพื่อนเราตายแต่ timing เรายังดีอยู่เนี่ย เราก็อาจจะได้ MVP นะครับ ถ้าเกมมันนานกว่านี้นะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ใครที่นำไปต่อยอดได้ก็น่าจะดีกับเพื่อนๆด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วย เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บาย